สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู skill ของน้องคุสากันนะครับ เหมือนเดิมว่าเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดู ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขออัญเชิญเล่นก่อนนะครับ10ใบฟรีนะ ใครยังไม่อัญเชิญรีบมาอัญเชิญนะทุกคน อย่าให้มันเสียฟรีนะ ของฟรีดีๆแบบนี้นะครับ นานๆจะมีที เปิดเกมมาก็เปิดยันให้ดูเลย แต่ว่าอันนี้ rate ยังไม่มานะทุกคน อันนี้ผมเปิดจากกิจกรรมนะครับ ไม่ใช่เปิดยันของตัวเองนะฮะ มีแค่10ใบนะต่อวัน นะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะเกลือไหม แต่เมื่อวานผมเพิ่งจะได้มาตัวหนึ่งอ่ะ น่าจะเกลือนะครับวันนี้ ยังไง เกลือจริงด้วย คงไม่จอมืดนะ ตอนนี้ผมขาด SP อยู่2ตัว ถ้าได้นี่ ผมก็ยิ้มแล้วนะ โอ้โห ล้วนเลย นะฮะ ไม่แปลกใจเท่าไหร่นะ กิจกรรมหมดละนะครับ โอเค อันนี้เปิดเล่นใบฟรีของรายวันของผมก่อน สำหรับวันนี้เนี่ยเป็นการ รีวิว skill น้องคุสะนะครับ ก็คือมาทดลองเล่นดูกันนะครับ ปึ๊บ ค้างนิดหน่อย อุ้ยมาถึงเห็นบอกว่านะครับ skill passive ของน้องเนี่ย เห็นบอกว่ามาถึงเนี่ยจะแจกไอ้ buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมคนละ2 buff ใช่ไหม แล้ว buff นี้มันจะสามารถช่วยโจมตีแล้วก็ save เลือดได้ด้วยเนาะ แต่ว่าผมเปิดมาผมจะใช้ skill ที่3นะครับ โจมตีเลย โจมตีหมู่ ปุ้ง เห็นปะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะ เนี่ยเห็นปะ แล้วทุกคนจะได้ไอ้รับ buff ไอ้รูปคล้ายๆดอกไม้อะมานะครับ อันนี้ต้องใช้ไหม ใช้ ปึ๊บ เอ้ย โมโมปรับ skill เหรอ ทำไมเหลือ skill แค่นี้เนี่ย ไหนลอง heal โอ้โห 75,000 เนี่ยเห็นปะ heal จะเด้งอะทุกคน อันนี้จากที่ดูนะ โดนตีปุ๊บ heal เด้ง เห็นปะ โดนตีปุ๊บ heal เด้ง <laughs> แรมอยู่นะ เอาจริงอะ เดี๋ยวลอง heal อีกรอบ ปึ๊บ ใส่ heal ที่แท้ true ในรอบนี้ผมจะไม่กดใช้ skill 3ลองตีธรรมดาดู แปะ ตีไป2ฮิตนะ ฮิตแรก 3,000 อะ คือ damage ธรรมดาของน้อง ส่วนอันที่2เนี่ยเหมือนจะเป็น stack จาก buff นะฮะ ที่จะตี 200% นะ แต่ดูเวลาเพื่อน โดนตีเนี่ย เป็นไงนะฮะ ตีธรรมดา ปึ๊บ 4,700 6,000 เห็นไหม ปึ๊บ ปึ๊บ เวลาเพื่อนโดนตีจะฮิว อุ้ย ฮิวเด้งเยอะมากทุกคน อันนี้ไหนลองตีธรรมดาดูก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ เอ้ย ก็ใช้ได้นะ ผมมองว่าก็ใช้ได้นะ ฮิว ปึ๊บ ฮิว ดูดิ buff ยังอยู่เลยอะ ถ้าน้อง เล่นไป ยกเลิกทันไหม โอเคนะครับ อยากดูอีกรอบนะครับ อยากดูอีกรอบ แต่จริงๆผมก็สามารถนี่ได้เลยนี่นา ไปทดลอง skill ให้ทุกคนได้ดูเลยนี่นา ผมสามารถทดลองได้ เดี๋ยวลองไปทดลองดูดีกว่านะฮะ อุ๊ย โดนนี่
私が預かっておくね。
ฮิวก่อน โอ้โหถือว่า สนุกใช้ได้นะ น่าสนใจนะฮะ
癒しを。これでよし。
ฮิว เดี๋ยวผมจะไปทดลองทั้งสองตัวเลย โมโมด้วยนะครับ โอ้ย damage เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าใส่พูดเงานี่น่าจะมันนะ
私が預かっておくね。
โมโมเดี๋ยวนี้ตีธรรมดากลายเป็นฮิวแล้วเหรอเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะครับ ตุ้ม ก็แรงอยู่นะทุกคน เพราะว่าน้องจะเอา stack มาเป็น damage buff ไปด้วยเนาะ โอเค เก็บยันก่อนแล้วกันนะฮะ รู้สึกว่าถ้าตัวละครครบเนี่ย ผมจะสามารถทดสอบตัวละครได้นะครับ มีคนมาบอกผมมานะ ไหนมีปะ
真紅の網が君を待っているよ。
ผมต้องลองตัวละครตรงไหนอะ ไม่มีให้ลองเหรอ ถ้า มันต้องกดตรงไหนนะทุกคน จึ๊บ ไหนดูกิจกรรม อันนี้ปะ อันนี้เป็นกิจกรรมอะไร นี่ลองตัวละคร ใช่ไหม โอเค โอเคฮะ รับละ อันนี้จะเป็นตัวทดลองเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมลองใส่ rune ดูก่อนนะ rune ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะเป็น ผมลองแบบ basic แล้วกัน rune basic นะครับ เป็นพูดเงาเนาะ ใส่เนี่ย มับเข้าไป นี่นะครับ พูดเงา skill นี้ของน้อง damage เท่าไหร่ 162% นะครับ ถ้าอัพเต็ม 183 แล้วก็อัพไปถึง 360 ก็ถือว่าใช้ได้ speed ต่ำไปนิดนึงนะครับ ไม่ได้สูงมากเนาะกลางๆ ส่วนอามา
光の加護を求めし者よ。
ผมจะใช้เป็น rune speed แล้วกันเนาะ ไม่เอารุนแรงมากนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว rune นี้ก็น่าสนใจนะ มี speed ไหม ลอง test speed จริงๆ เล่นเป็น speed แล้วก็ damage นำก็ได้นะถ้าเกิดใครจะเอาไปลงแบบพวกด่านอะไรนะ ด่านพวก PVE อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใน ไอ้นี่ให้ดูนะครับ ข่าวลับ เอาข่าวลับแบบ ง่ายๆแล้วกันนะครับ ไม่ซีเรียสมากนะครับ หีกังแล้วกันเนาะ ความโหดกำลังกลางๆนะฮะ ด่าน 11 ไปเลยนะครับ ไม่รู้จะไหวไหม ทีม อ้าวน้องอยู่ไหนอะ อย่าบอกนะว่าลองในนี้ไม่ได้ อ้าวลองในนี้ไม่ได้ทุกคน หรือว่าผมต้องลองใน dungeon ทั่วไปเหรอหรือลองด่าน10ได้ไหม ด่าน10น่าจะลองไม่ได้นะถ้าด่าน11ไม่ได้หรืออาจจะลงอะไรไม่ได้เลยหรือเปล่า ไม่ได้จริงด้วยนะฮะไม่เป็นไร ผมลงอะไรได้ลงข่าวลับได้ไหม หรือว่าต้อง PVP หรือเปล่านะฮะ ไหนลองเทดูหน่อย อันนี้ได้ไหม ปึ๊บ ในนี้ได้นะครับ แจ๋วเลย เล่นกับอามา
光の加護を求めし者よ。
โอเค
月の光はあなたを帰るべき場所へ導く。
เป็นตี้ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็หาตัว safe safe ซะหน่อยแล้วกันนะครับเอาพี่ดุกมาพี่ดุก ปึ๊บ จัดทีมแบบง่ายๆนะครับเล่นแบบชิวๆตัว buff
麓で釣りしない？
โอเคประมาณนี้ลองดูว่าเป็นไง
僕は
その想い
最後まで見届けたい。
聞き届けた。
ปึ๊บโดดไป
破滅を食い止めてみせましょう。
โอ้
みんなの願いは
speed ก็ไม่ได้เร่งเท่าไหร่นะ
私が守る。
ตุ้ม 19,000 อันนี้แบบไม่ติดพูดเงานะ ก็ไม่ถึงกับขั้นแรงมากเนาะ มีโหดๆกว่านี้ไหมทีมนี้ละกัน จริงเราเล่นเป็นพวกแบบพ่องงูอะไรอย่างงี้ก็ work นะ
みんなの願いは
僕の思いは不動の山と同じように変わらない。
私が守る。
ไป
破滅を食い止めてみせましょう。
ปิ้ว ดันขึ้นไหมเนี่ยดันไม่ขึ้นแน่เลย
貴様も愛に狂うが
speed น้องต่ำไปนะครับดันสู้ไม่ไหว โอ้ยเอามาผมก็เอาเรื่องอยู่นะถึกถือว่าถึก
のため
แล้วเรามี buff แบบ save กันตายได้ด้วยนะครับก็ถือว่าเยี่ยม
その想い聞き届けた。
เห็นบ้านน้องกุศลเด้งขึ้นมาสู้เลย ตุ้ม 30,000 <laughs> อย่างมันเลยทุกคนนี่ถ้าเล่นแบบว่าเป็น มีตามาที่แบบเน้นแรงๆกว่านี้น่าจะมันเดี๋ยวลองโหดๆหน่อย เจอตี้โหดๆหน่อยเอ้ยผมอาจจะต้อง ปรับเป็น skill นี่หน่อย ต้องเร่ง speed หน่อยนะครับไม่นั้นไม่ไหวนะ ตอนนี้ ต้องหา speed ที่แบบเน้นติด cri อะไรอย่างนี้มาหน่อยนะ ไม่งั้นไม่ไหวนะทุกคน speed เดี๋ยวอยู่ที่ตัวไหนเอ่ย ซูจิระ
あなたの恐怖は私。
ตัวนี้แล้วกันนะครับ ยืมมาก่อน
ホタル、飛んで。
希望を。
อาจจะไม่ต้องเอาเป็นคีลอยก็ได้เนาะ แบบพอประมาณนะฮะ เดี๋ยวลองหาตี้โหดๆดูหน่อย ตี้นี้น่าสนใจ
私たちに力を貸して。
น่าสนใจนะครับ อ้าว เดี๋ยว ผม test ได้แค่นี้เหรอ ผม test ได้แค่นี้เหรอ สงสัยต้องรอมิตามาแล้วทุกคน ไหนลองอันนี้หน่อย มิตามาได้ไหมอ่ะ
大将、おかわり。
ไม่ได้ โอ้โหทุกคน <laughs> หรือว่ามันจะไม่มีให้ test แล้ว ผมสามารถไป test ที่ไหนได้บ้าง ลงด่านธรรมดา หรือว่ามันหมดรอบ test แล้วอะ ผม test ได้2รอบเองเหรอ มิตามาก็ลงไม่ได้
ホタルと飛んで。
นี่ผมหมดรอบ test แล้วเหรอเนี่ยทุกคน สงสัยต้องรอได้ตัวจริงๆของน้องมาแล้วแหละ ผมถึงจะได้ test นะครับ ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าละกัน รออีกไม่กี่วันนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะ อยากรู้ว่ามีใครชอบน้องแค่ไหนนะ ผมเนี่ยบอกเลยนะว่า ผมปั้นน้องมานี่นะครับ น้องคุสะ นี่ มีรูนให้ด้วยนะ แต่ตอนนี้รูนหายไปแล้วนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ